นับว่าเป็นเวลาเกือบ1เดือนแล้วนะคะ นับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากบุกรุกยูเครนที่ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดมากๆ และก็มีผู้บาดเจ็บและก็เสียชีวิตอย่างมากมาย ขณะเดียวกันผู้คนในยูเครนก็อพยพออกนอกประเทศแล้วเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ล่าสุดมีรายงานว่าเดวิด เบ็คแฮมอดีตนักฟุตบอลชื่อดังระดับโลก ได้มอบช่องทางโซเชียลมีเดียอย่าง Instagram และ Facebook ของเจ้าตัวให้กับไอรีนา แพทย์หญิงชาวยูเครนที่ทำงานในเมืองคาคีฟให้เป็นเครื่องมือสื่อสารไปทั่วโลก กับภารกิจที่เธอและเหล่าบุคลากรแพทย์ทำงานกันอย่างหนักภายใต้การโจมตีจากฝั่งตรงข้าม โดยไอรีนากล่าวในคลิปตอนหนึ่งว่าเธอต้องทำงาน 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ เราอาจจะเสี่ยงชีวิตที่ต้องทำงานนี้ แต่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลย เรารักงานของเรารวมถึงหมอและพยาบาลที่นี่พวกเรากังวลร้องไห้แต่ไม่มีใครยอมแพ้ ปัจจุบันนี้นะคะเดวิด เบ็คแฮมทำหน้าที่เป็น Ambassador ของยูนิเซฟและทราบว่าเหตุผลที่มอบบัญชีให้กับแพทย์สาว เพื่อต้องการผู้ติดตามบัญชี บริจาคเงินเพื่อการกุศลให้กับองค์กรที่ทำงานอยู่ในยูเครน ด้วยการบริจาคของคุณ เครื่องกำเนิดออกซิเจนที่เหล่าแพทย์ได้รับสามารถช่วยให้เด็กทารกแรกเกิดมีชีวิตรอดท่ามกลางสถานการณ์ที่น่ากลัว และนี่นะคะก็คือข้อความของเดวิด เบ็คแฮมนะคะ